ตอนนี้นะครับช่างโซ่ของเรานะครับก็กำลังโมดิฟายนะครับ ให้กับเจ้ากุ้ยนะครับหยอดน้ำมันมาลูก ไปหรือยังยังไม่ไป ไปหรือยัง
ไปแล้ว
แกว่าไง
เดี๋ยวป้าเอามาให้
อ๋อ ตอนนี้ก็หมุนนะครับใส่ไปกันยังช่างใหญ่ ฮะ
นั่นแหละเปลี่ยน
ไปกันในนี้ใส่ยัง
ไม่รู้ว่ามี
ถอดมามี
ตัวนั้นหรือเปล่า
มีถอดมา นี่อยู่นี่
ผมโยน
เจ้าตัวไม่อยู่นะครับนี่ ที่ไหนได้นะครับเครื่องเก่าที่ขายนะครับ ขายแค่200นะครับ เพื่อไปแลกกับสมุนไพรนะครับ ชาเขียวนะครับ ขายไป200เอาเงิน200ไปซื้อชาเขียวนะครับเจ้ากุ้ย
ไม่ได้ลูก
นี่ไปเอาไหมไปเอาใหม่อยู่ในนั้น เมื่อวานนะครับเจอท่านพ่อเจ้ากุ้ยมาด้วย นะครับ บอกมันเอาเครื่องไปขายแค่200เองว่างั้น
ทำไมอันเก่าก็มี
โอ้
เนี่ย
ตัวนี้ก็ซื้อมา500เป็นสวิง110
เปลี่ยนเลย
หลอกเราดีนักว่าจะวางเครื่องเวฟ125ไปเอามาช่าง เจ้ากุ้ยนี่ร้ายกาจจริงๆเลย เป็นจังได คือไหม ตอนนี้นะครับช่างโซ่กับช่างทีน กำลังวางตำแหน่งนะครับเจ้าคาบู ให้เจ้ากุ้ยนะครับ เสียบไปเลยนั่นแหละตัวเก่ามันนั่นแหละ นั่นแหละมันต้องยัดงั้นแหละ จ่าแท่ง RC ในตำนานนะครับนี่ หินเสียบอันนี้ให้หน่อยลูก หิน เหมือนกันไหม
ไม่มีสองหรอก
เอาแต่สายนี่ก็ได้ละมั้ง อันนี้สายนั้นหรือเปล่าอันนั้นอันนี้หรือเปล่าอันนี้เกียร์นี่ตัวนี้ทีนี่อ่ะเสียบเลย เสียบเลย
มีสองมีสองอันนี้สามใช่
ฮึบ อันนี้อันนั้นไม่เกี่ยวอันนี้สายคอยลูก นี่สายไฟ เสียบมาโซ่ใส่สายเร่งไป
อันนี้ตัดแล้วเอาพันกันเนาะ
ได้เลยตัดและพันได้เลยสบายเอา หาแต่เรื่องให้นะครับเจ้ากุย คุณพ่อปวดหัวเลยนะครับ นี่ ดั้งเดิมนะครับ RC 100สีนะครับก็เป็นสีนี้แหละ คันนั้นนะครับก็เอาไปขายนะครับที่โคกสะอาดนะครับ คันนี้นะครับได้มาใหม่ก็เหมือนเดิมนะครับหนังม้วนเก่านะครับอีหลบเดิมนะครับ ถอดเครื่องเอาไปขาย200แล้วก็บอกเรานะครับว่าจะใส่เครื่องเวฟ125 <laughs> ผลสุดท้ายได้เครื่อง <laughs> สวิงมาใส่นะครับนี่ โอ้ เจ้าของนะครับวันนี้ไปตัดไม้ยูคานะครับบอกว่าทำให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะเข้ามาดู เอามือแย่รู้ มือแย่เอา น้ำมันลงหรือยังช่างใหญ่ ฮะ
ไม่ลง
ไม่กระดูดสายอ่ะสายลงหรือยัง สายเนี่ยลงหรือยัง เอา ฮึ ฮึ เห็นดิ บิดให้สุด บิดให้สุดเลยบิดสุดเลยเอาเลย เอา จบเฮนะครับ ได้ยินเสียงแหวนไหมไม่ดูดให้เลย อ่ะ ให้เจ้าของอื่นมาก่อน จะคุยฉัน ที่เราเอามือไอ้นั่นอุดดูสิ อ่ะทำไมไม่ดูดเลยเนาะ
ไม่ดูอะไรเลย
ไม่ดูดเลย น่าจะเครื่องพังนะครับนี่ไปซื้อเครื่องเข้ามา
นี่กำลังเลย
เครื่องช่างกังนะครับรู้อยู่ ลองเอามืออุดทินสตาร์ท ทินสตาร์ทนั่นแหละเห็นไหมมีแรงไหม
ไม่มีอะไร
ก็นั่นแหละแหวนน่าจะหักหมดแล้ว500เป็นเหตุสังเกตได้ อ้าวถอดฝามาทีมเชื่อถอดนี่น้องมาแป๊บหนึ่งมาลูกมาถอดแต่ตัวนี้ออกมา ถอดน็อตตัวเดียวนั้นออกมาแล้วก็ถอดเสื้อถอดฝา ตอนนี้มีปัญหานะครับแหวนลูกสูบนะครับไม่มีแรงอัดนะครับ อ้าวรื้อมานี่เจ้าตัวมาแล้วนะครับ
แหวน
ไหน ไม่มีแหวนเลย
ยังปั่นน่ะแม่งเอ้้ยลูกสูบไม่มีแหวน
โอ เอง
เขาไม่ใช่แหวนรุ่นเนี้ย ฮะ เขาไม่ใช่แหวน
ลูกสูบไม่มีแหวนเลย
ไม่ใช่แหวน
ที่เราถอดสลักมาดิ
รุ่นนี้เขาไม่ใช่แหวน
มีไหมมีกิ๊บไหมไม่มี
ไม่มี
อ่ะเคาะออกมาเคาะออกมาลูก
ตอกออกได้เลย
เคาะมาจากฝั่งนู้นเร็ว
ไม่มีอะไรสักอย่าง
โอ้ เคยได้ยินแต่จีนต้มลาวนะครับอันนี้เขมรต้มเขมรนะครับ คักโพด
ของดีของ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยกุ้ย ทีลองโยกก้านดูสิ เจ้ากุ้ยโดนต้มแล้ว
ได้
กุ้ยไปหาซื้อแหวนนาทายไปลูกไป นี่เอา ไปขอเงินพ่อนาทายซื้อแหวนด้วยไป เอาแต่แหวนมาใส่ไปไม่ต้องคว้าน ใช้ให้มันไปซื้อเบียร์มันไม่มาหรอกใช่ไหมพี่ นี่
เบียร์ลูกรอมมือแต่เงินกี่เกีย
เมตรเลย นี่คนนั่งรอกินเบียร์นะครับเจ้ากุ้ยไม่มานะครับนี่พ่อเจ้ากุ้ย รอนะครับนี่ มันดื้อไหมเจ้ากุ้ยพี่ ดื้อไหม ฮะ
มือกันเองเนาะ
<laughs> ให้ดูเอาเองโอ้นี่ ท่านพ่อต้องมาคุมนะครับนี่ โอ้ เอาเดี๋ยวจัดการให้